อังวะ แป๊บนึงขออนุญาตเปิดวอลกัน
เดี๋ยวไปป่ากระถินก่อน
ได้เดี๋ยวจะวกนี่นะเข้าป่ากระถิน เต้เปิดหน้าวอลพี่มีเปิดเลย ใช้กันสองคนก็พออยู่ในป่าไม่ต้องเอาแต่ละเยอะ
ยังไงหัวท้ายผมหน่อยกันผมไม่มีวอ
เฮ้ยล้อใหม่เปื้อนแล้วว่ะ โอ้ยมีขี้ดินติดล้อแล้วอ่ะ
โอ้
เจ๊ก็แซวจริงเลย
ย ดินแรก
เฮ้ยเปิดซิงเหรอ
เปิดซิงครับ
อย่าพูดงั้นนะคำนี้นี่เปิดซิงของผมรู้สึกว่ามันต้องดุ้งไงไม่รู้
มาตามมา
ผมอยู่ห่างๆนะผม
ขออ่านไลน์ก่อน
ไปเลย
มาครับ ข้างหลังพี่โก้นะครับ
ขอบคุณเฮียที่ต้อนรับพวกผมนะครับพวกผมก็มีแค่คนเดียวนี่แหละ
ครับ เชิญนะครับ เนี่ยต้อนรับพี่โก้ครับวันนี้มาครับมาเปิดสนามโบว์อิงนะครับ วู้ วู้ ว้าว ว้าว
เฉย
ว้ายว้ายว้าย
ตายแล้ว
ว้าย
เฮ้ยทางถูกว่ะพี่
ว้าย ว้าย
ไอ้เหี้ยทางตรงๆไม่วิ่งนะ ทางตรงๆไม่วิ่ง
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
เหี้ยอีกแล้วเหรอ
มาดิมาดิ วู้ ชะ
ชุ่มชื้นดีว่ะ
เอ้ย
โอ้โห นี่จะรู้เลยว่าเด็กถิ่น
เอ้ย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 
รู้เลยว่าเด็กถิ่น
เอ้ย เอ้
เฮียเข้าต้นไม้ตลอด
ย มาดิพี่ก้ามา
เฮียหายว่ะ
มาดิ ผมอยู่นี่
เฮียอยู่ในป่าเลย
ผมอยู่นี่ วู้
ที่เล็กๆแต่สนุกดีนะเฮีย
ไอ้หนุ่มเอาเขาไปอยู่ไหนกันหมด
ผมว่าเขาทะลุมาเจอเราแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอกัน
เฮ้ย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 สนุกอ่ะ ผมว่าวิ่งไล่จับในนี้น่าจะมัน วิ่งเปรี้ยวอย่างเงี้ย
เฮียมา ตะวันเร็ว
อันนี้คือจุดสูงสุดเลยไหม
ใช่
เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า
ไปไหนดิ
นี่ซ้าย
เดี๋ยวพี่นำเหมือนกันเตจะได้ตามพี่โก้
พี่ตะวันน่ะดิเนี่ยนักเข็นอยู่แป๊บนึง ไหนพี่
มันบันทึกอยู่ป่ะเนี่ย
บันทึกใช่
นี่เหรอ
เนี่ยผมรูดซิปกระเป๋า
นี่เสียงลำโพงมาเชล
โอ้
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยรุดแล้วรุดแล้ว
อ๋อใช่ตัวนี้มีลำโพงโอ้โห
เฮ้ยยัง
ผมปิดเพลงก่อน
เอาไปไหนอะตะวัน
อันนี้เด็กถิ่นของจริงเลย
ได้แล้ว
ทางนั้นใช่ไหมเฮียนำเลยอ่ะผมไม่รู้
ไป ทางนี้
สายอีกแน่เลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย
มาครับมาครับ เฮ้ยเต้เราจะไปทางไหนวะ
ต้องซ้ายดิใช่ป่ะ
ซ้ายเลยซ้ายขึ้นไปเลย
ขวา
ซ้ายเนี่ยเหรอ
ลงอีก
เอ้ยขวาก็ได้ปะ
ไปนี่เลย เอ
มันหลงทิศ
อมันก็หลง
ไม่เห็นทางออกเลยขวา
มาดิ
ไปดิ
มาดิ มาดิครับ
กดอยู่ก่อน
โอ้ยน้ำ
โอ้ยน้ำโอ้
เอ้ยเอ้ย
ย เฮีย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่ตรงทางชัน
น้ำ
เฮ้ย แล้วเสื้อก็บาง
วู้
เฮียมาก
ตะวันมาตะวันมา
กาเลยทางนี้
มามา
ตรงไหนดีเฮ้ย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 
มาดิมาดิ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มามามา
ยางมันเป็นยางทางเรียบไปแล้วผมว่า
มา
ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เอ็ดดังเลย
เฮียร่างกายไม่เหนื่อยนะแต่เจ็บคอ หลักๆเลยผมว่าต้องพกน้ำกันเยอะๆแก๊งเนี้ย
มามามา ต่อเลยต่อเลย เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ขวาขวา
มามาพี่โก้มามา
โอ้โห โอ้โหโอ้
โอ้ย พี่โก้ตามมาพี่ ตามมา วู้ วู้เรียบร้อยเรียบร้อย
ลากไม้อะ แต่มันต้องมาเร็วนะไม่งั้นมันขึ้นลากไม้นี่ไม่ได้
ใช่
ลากไม้เดียวเลย
เอาใหม่ครับลงใหม่ครับ
แป๊บนึงตั้งก่อน
ลงไปเอาคอนเทนต์ใหม่เลย
แป๊บนึง เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว ไม่แต่ตรงนี้ผมว่าต้องฮึบนิดนึงอ่ะ
เรารอดูพี่โก้แกฮึบครับ เฮ้ย เอาเลยเว้ย
ขี่ลงง่ายกว่ามั้ย
ขี่ลงง่ายกว่าใช่
มันล้วนเกิน
เฮียมาแล้วพี่โก้เฮียมาแล้วไม่ลบ <laughs> เฮียไม่ลบ ลบ
ลง
เอาเลยครับลงเลยครับ โอ้โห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 ครับ
ดู ไอ้เหี้ยมองไปมีแต่ต้นไม้ดักสนุก
ถึงลากต้นไม้ชิดขวานะ
ตรงเลยโดนเลยโดนเลยโดน หลุดหลุด
มันต้องโน้มอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ต้องไปเร็วเลยลายนั้น
อ๋อเหรอผมก็นึกว่าเฮียปาร์คเลยนี่
ไม่
โอ้เฮียก็รู้นิสัยผมอะเห็นเฮียอะไรเป็นสันผมขึ้นหมดอะ
เอาใหม่ครับ ยังไม่ผ่านครับรอบนี้
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่ไหม
อะไรวะนี่
ดี ไม่ได้
ได้
ลองดูอีกรอบ
บอกแล้วว่า
เอาลงทางชันเลยลงตรงนั้นแหละขี่ลงดิเข็นลงทำไมมันไม่ใช่สไตล์
เอาไป
มันหายมันหาย มันหาย
เทคสาม
ไปไปไปพี่ก็ไปไปดิเอาดิเอาดิ ไอ้กิ๊กเอาทำไมไม่ปล่อยจับทำไม
เฮียข้องใจว่ะ
เอาดิเอาใหม่ดิไม่ได้
ไม่รอดว่ะ
ฮะเนี่ยทางง่ายๆนะครับตรงเนี้ยแต่ดินมันซุย
แม่งแล้วมันลึกลงเรื่อยๆเลยเนี่ยป่า
ใช่ดินมันซุย
รอบแรกยังไม่ลึกเท่านี้
เนี่ยไอคนต่อไปคิดแล้วเนี่ย
แม่งเอ้ยลึกนะ
เฮ้ยไม่ได้ต้องผ่านทุกคนเออ
ไอคนต่อไปคิดแล้วเนี่ย
เห็นไหมพี่
ฮะ
เห็นไหมชิ้นนี้
อ้าว
นี่
อ๋อ
เออวะ
ไอ้ตุ๊กแกมันเอาไม่อยู่ผมติดไว้นิดเดียว
เนี่ยซ้อมล้มก่อนนะ
มาเลยพี่มาผมพอแล้ว
ซ้อมล้ม
เฮ้ยพอได้ไง
เฮียมันมีอีกเยอะ
ให้ตะวันก่อนให้ตะวันก่อนให้ตะวันก่อน
ผมมา
เอาดิเอาดิ ตะวันถ้ามันล้มนะตะวันไม่ต้องจับเครื่องปล่อยมันกิ้งลงไปเลย
โอเคโอเค ซ้อมนะซ้อมล้มนะ
โอเค one two three go เร็วๆดิ
กดกด
เร็วดิ เร็วดิโอ้ยังไม่ถึงไหนเลย
เสียจังหวะ
ไม่ก้อนหินนั่นน่ะตะวัน
มันสนุกพี่ผมเข้าใจเลยมันสนุก
ตะวันขึ้นเลยขึ้นเลยก้อนหินนั่นขึ้นเลยไม่ต้องหลบ
ไอ้ต้นเล็กๆไม่ต้องไปสนใจแม่งเลย
เด้เด้ ล้มไปหน่อยดิ
เนี่ยก็ไม่เล่นกับผมเลย
ล้มต้นไม้นั่นแหละต้นนั่นแหละ
นะ
เออ โอเค
มา
นั่นแหละ เอาเลยเว้ยใช้ยางช่วยเลยเว้ยตะวัน เร็วเร็ว ขึ้นเลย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  ไปเลยไปเลย
ไอ้แม่งสูงกว่าผมนะ
เครื่องมันหนัก
เกือบแล้วนะเมื่อกี้
ที่มาไกลกว่าผมนะเมื่อกี้
นี่ มาถึงนี่แล้วเมื่อกี้
มือเราเห็นที่จับเราจับก่อนเลย ด้วยความเชยชิน
โอ้เอาใหม่ไหม
เพลงไม่เข้ากับสถานที่เลย
เออ เอาใหม่เปล่า
เอ้าทำงาน
อยากหยุดก่อน ที่ตั้งกันมาอีก
อ้าวเข็ม
ปล่อยปล่อยปล่อย ตั้ง
ยังมันไม่ได้องศาตั้งมั้งพี่
ไว้ให้มันหยุดให้มันนิ่งก่อน ให้มันนิ่งก่อน
ปิดเลย
ปิดเปิดที
เปิดไหม
มันตัดไปแล้ว
เออ
ว่าจะได้เคมแล้ว
โอ้จะเค็มแล้ว
ได้เคมแล้ว
ต่อไปเฮียครับ
อ้าวแล้วให้หนุ่มครับให้หนุ่ม
สบาย
ไม่โคนพี่ไม่โคน
เอาแล้วครับ
ล้วนซุย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เรียบร้อย
เดี๋ยว
กลับกลับไปได้เลยที่สอง
หาต้นไม้ด้วยเอาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นขึ้นขึ้นดิ
จุด
ขึ้นดิขึ้นดิ
ใช่
ขึ้นเนี่ยขึ้นขึ้น เราดูเจ้าเต้เว้ย
คอมมานเดอร์ครับคอมมานเดอร์มาเคลียร์พื้นที่ไว้
เฮ้ย
แป้นโดนเลยนะลากไม้อ่ะ
แล้ว
ใช่
ไม่ได้สิ
เฮ้ยถ้าระดับเต้แม่งต้องถอยหลังขึ้นดิ
นั่งขึ้นได้ครับ
เออเดินหน้าขึ้นมันกระจอกไปเต้
ถอยหลัง
ไอ้กล้องนี่ไม่ใช่อะไรนะ รอซ้ำเติมนะ รอซ้ำเติม
โอ้ยโอ้ยมีการล็อกหมวกด้วยเว้ย เอาใส่แว่นด้วยเว้ยเปิดกล้องด้วยเว้ย
เฮียรู้ไหม พี่เต้ลอยมาหาผมแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยแรงเหลือแรงเหลือ
ไป
อะไรโอ
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
้ อะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขินเลยว่ะ
เฮ้ยจะมาขายทำไม
เลยอ่ะ
เขินเลย
วะล้อนี้
เออ
ขายได้ไหมล้อเนี้ย
จะขายทำไมหรอขึ้นดีขนาดนี้
ขายได้ยังเนี่ยคันนี้
ยัง
อย่าขายเลย แม่งลำโพงก็มี
ของเฮียต้องสมควรจะเอา SS ไม่มีแรงขึ้น
อ๋อ เอาแล้วเฮียบอก
แป้นมันชนลากไม้แล้วนะเมื่อกี้อ่ะ
แซว
อ้าว ลำบากแล้วพี่หนุ่มต้องเปลี่ยนคันอีกแล้ว
ไป
เพิ่งเปลี่ยนเอง
เพิ่งเปลี่ยนเอง
มันติดแป้นน่ะพี่ต้องเปลี่ยนคันแล้วแหละ
ไปกลัวนำกลัวตามเลย
ไปครับ
เปลี่ยนแป้นเหรอเปลี่ยนแป้นเปลี่ยนคัน
ติดแป้นเปลี่ยนคัน
โอ้ยแป้นสวยๆเนี่ยเห็นไหม
มาครับ มาแล้วครับ มาครับ โอเคครับ
เช้าเลย
โอเคครับ
ไม่คำว่าเมื่อเช้า
เฮ้ย เฮ้ย one two three เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ผิดทางผิดทางเต้
ใช่เหรอพี่ทางเหรอ โอ้โห
เต้
ลงว่าเฮีย
มาผิดทาง
ไม่ได้ปะ
มาได้มาได้เหมือนกันแต่ตอนนี้มันลื่นพี่โก้
โอเค ป่ะ
มันลื่นมันลื่น ที่จริงมันต้องมาทางนี้ฟึบขึ้นมาเลย
เออว่ะ
ใช่ไหม
ทางเฮียเลยเนี่ย
ไปดิไป
ไม่เอา
เฮียตรงตรงตรง
คืออะไรเฮียตรงมาเลย
เดี๋ยวหลบ
เฮียตรงมา
กดอีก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 
มาดิมาดิ อย่าลงไปใหม่เลย ขี่ลงไปดิอ่ะ ขี่ลงไปดิ
ขี่ลงทำไมลูกมันจะขึ้นมาถึงอยู่แล้ว นี่สนามซ้อมนี่
ดีครับ มันทำให้เราเบรกแบบฉุกเฉินแล้วหักเลี้ยวได้
ใช่
สนามเนี่ย
ใช่ใช่
เอาแล้วรอตะวันเว้ย
ผิดทางโง่ผิดทาง
เอา โอ้โห
อย่าบอกนะ
ใช่ทางนี้สิครับ
ไป
ดูไม่มีทางเลย
เอ้ยเฮ้ย
อย่างนี้
เอ้ยเฮ้ยมาทางนี้
ของผมมั้งของผมหยิบมาหน่อยพี่
อะไร พี่โก้ใส่กระเป๋าไว้เลยดีกว่าผมว่า เอามาฝากผมไว้มา
ไม่งั้นหายแน่
ฝากสองข้างเลยมา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเขาเก็บ
ลงตรงไหนเนี่ย
ลงเลย
นั่นแหละพี่
ตรงกลาง
ทางนี้ไม่ใช่ทางอะ
ตรงนี้เลยเนี่ย
เฮีย
ตรงนี้เลย
คุยกันสองคนแล้ว
นี่อะไรหายเปล่าใครอะไรหาย
เอาทีนี้
ของผมฝากหยิบหน่อยพี่ฝากหยิบหน่อย
มาแล้ว
ของผม
เอาแล้วเต้ไปเก็บช็อตแล้วครับ เต้ไปเก็บช็อตแล้ว
นั่นแหละทางนั้นแหละมาเลย
เดี๋ยวก็ลงมาตรงๆเลยหรอก
เต้ไปเก็บช็อตแล้ว เต้ไปเก็บช็อตแล้ว ตรงเลยก็ได้ไม่เกี่ยว
ขี่มาก่อน แล้วพี่เลี้ยวได้ไหม
ได้
ถ้าไม่ได้ก็ตรงเลย
ไป
ไม่เข็นไม่เข็นไม่เอา
เห็นอยู่แล้วเราอะ
ไม่เอา
ดึงใจล้อใหม่
เออไม่เอาไม่เข็นมันเหนื่อย
เฮียหอบแล้วนะเฮีย
ดูแล้วไม่น่าลงได้
เฮียหอบแล้วเหมือนไม่ได้ซ้อมนะวันนี้
ลงได้ ลงได้ เหี้ยอายเขา ทีมหัวล้านจะมาเข็นลงโอ้ยตาย
เฮ้ยเข้าใจได้พี่ล้อใหม่
เอาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มขี่ไว้
เออตรงนั้นลงได้พี่ สบาย
รอดูตะวัน
ได้พี่หนุ่มดึงหลังหน่อย
ดึงนิดเดียวพอนะ ดึงนิดเดียวอย่าดึงเยอะเกิน
ดิฟเลยนะดึงเยอะ
เย้
<laughs>
เอาเหลือคนเดียวแล้ว
ปล่อยไหลลงมาเลยปล่อยไหลลงมาเลย ไม่ต้องไปดึงเยอะปล่อยไหลลงมาเลยไม่มีอะไร
ปล่อยใจพี่
มองไกลๆไว้มองไกลๆไว้ ปล่อยมันลงมาก้มลงมาก้มลงมาอย่าดึง
ว้
เอาว่ะพี่
ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยนะก็โหกันนะ
หาช็อตใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยวจะทำให้
มันสูงกว่าคนอีกแล้วนั่นน่ะ
ใช่
วู้ วู้ วู้
ต้องไปยูเทิร์นเลยเหรอ
รอเขากัน ไปนี่ออกนี่แล้วค่อยวนนู่นนะเต้เนาะ
ใช่ไปนู่นเลยอันนี้หมดแล้ว
แล้วก็ยิงยาวไปนู่นเลยเนาะ
ไปเลย
ยอด
ไปทำอะไรกันสองคนนั่นนะฮะมาคุยตรงนี้ โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวจะผ่านรถทีนึงก่อนป่ะครับ หรือว่าทะลุไปออกอีกที่เลย
ผ่าน ออกอีกที่หนึ่ง
จะออกอีกที่หนึ่ง
โอเคได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าผ่านร้านน้ำขอแวะซื้อก่อนนะ
หิวอะครับ
ไม่มีพูดเยอะเหลือเกิน
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยเหรอ
มีแต่ไปผ่านนู้นมาจะมีน่าจะมี
ได้ผ่านตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ
หิวมากไหม
ไอหิวก็ไม่มากแต่หิวน้ำอ่ะ
หิวน้ำมากไหม
ไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนยังไม่มาก
มีเปิด อ๋อยังไม่มาก
ยังไม่มากแต่แค่ว่าอยากพูดเยอะไง
โก้ ผมขอช็อตนี้หน่อย
ไปทำอะไร
โดดลงไง
โอ้ว่าโดดขึ้นนะได้เดี๋ยวโดดลงผมไม่
เอาไปลองโดดขึ้นเอาโดดขึ้นอ่ะ
โดดลงมันก็แค่ drop ไงใช่ปะล่ะ
โดดขึ้นมาดีกว่าเอาไป
ไปโดดขึ้นไป
ต้นไม้นะล่างไม้นะ
แต่มองไม่เห็นนะว่าด้านข้างล่างคืออะไร
ไม่มันไอ้ฟงเคยโดดเนี่ยโดดได้พี่โก้ไอ้ฟงกับพี่ไก่เคยโดดแล้ว เอาเว้ย ไกลๆดิพี่มาจากนู้นดิ นู้นเองจากนู้นบนนู้น มันต้องมีแรงส่งพี่โก้ ใช่ ใช่มันต้องลอยๆเอาเลยตะวันตอนหลบทางด้วย ไปนู้นเลยตะวันออกนู้นเลย เอา1 2 3พร้อมกล้องพร้อมครับ
มันจะสะดุดอะดิ
ไม่เห็นไหม ไม่สะดุด พวก
ถ้าเกิดผมไม่เบรกนี่แม่งอาจจะแบบ
ผมลองมาแล้วว่ามันลอยตรงเนี้ย
เหรอ ดูแม่งเป็นสันเบรกอะพร้อมเบรกอะ
<laughs> ไปต่อเลยไม่ต้องละ
ไปเออผมแม่งไม่ใช่สาย speed เข้าเนินจริงๆอะ ผมรู้สึกว่าผมต้องเบรกอะ
เดี๋ยวหนุ่มจะโชว์
เอ้ยหนุ่มโชว์ เขาลงไปแล้ว
แต่ทรงพี่เหมือนกำลังจะสตาร์ทอะ
<laughs> มาครับเฮียมา เฮ้ยเต้
นี่แหละไปขวาเนี่ย
ขวาใช่ไหม วู้ อยู่ไหนอะ
ข้างหลังไม่ต้องห่วง
อยู่ไหนอะเบรกอย่าเพิ่งไป รอข้างหลังอะทำอะไรอยู่
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราไล่กันเลย
โอเค
ยาวๆเลยนะ
พี่โก้ตามนะอย่าหยุดเลยนะ
อยู่ที่นี่แม่งนำไม่ได้จริงๆอยู่ที่นี่นำแล้วหลงอะ
ถ้าผมเลี้ยวพี่เลี้ยวนะไม่ใช่พี่เตลิดนะ พร้อมก็มา
เอาเดี๋ยวข้างหลังไม่เฮากันเหรอ
ไม่ต้องข้างหลัง วู้ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไปไหนอะซ้ายเหรอ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว เฮียแล้วเต้เต้ เฮียแล้ว
ทำไมมันปกติไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
มันมีน้ำ